สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะส่วนวันนี้ครูดอมจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับคำราชาศัพท์นะคะเรามาดูว่าคำราชาศัพท์ที่เราจะเรียนนั้น เป็นหมวดอะไรนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะครูดอมขออนุญาต share screen นะคะเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้สิ่งที่เราจะเรียนคือคำราชาศัพท์หมวดกริยานะคะเรามาดูคำราชาศัพท์หมวดกริยานะคะเป็นวิดีโอนะคะ ให้เด็กๆ ดูก่อนนะคะคุณหมอมีเกมให้เด็กๆได้ดูก่อนที่เราจะเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sweet วันนี้เรามีเกมมาให้เล่น เป็นเกมทายคำราชาศัพท์ในหมวดกริยา หรือการแสดงท่าทางอาการต่างๆ ไม่ยากเลยนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดตรงกับความหมายคำว่า พระประชวร จับเวลาค่ะ
ข้อไหนที่มีความหมาย ตรงกับคำว่าพระประชวรนะคะ
คำตอบคือข้อกอไก่ที่แปลว่าป่วยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ข้อใดตรงกับความหมายของคำว่าทรงเครื่อง จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่หรือการแต่งตัวนั่นเองค่ะ
ทรงเครื่องคือการแต่งตัวนะคะ
ข้อที่ 3 ข้อใดตรงกับความหมายของคำว่าพระบรรทม จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่หรือการนอนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ข้อใดตรงกับความหมายของคำว่าสรงน้ำ จับเวลาเลยค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่หรืออาบน้ำนั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ความหมายของคำว่าพระราชดำริคือข้อใด จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่หรือการคิดนั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ความหมายของคำว่าทอดพระเนตรตรงกับรูปใด จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่ การดูหรือการมองนั่นเองนะคะ ข้อที่ 7 ข้อใดตรงกับความหมายของคำว่า พระดำเนิน จับเวลาค่ะ เฉลยข้อกอไก่ที่แปลว่าเดินนั่นเองนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ข้อใดตรงกับความหมายของคำว่า พระกันแสง จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่ หรือการร้องไห้นั่นเองนะคะ ข้อ 9 ค่ะ ความหมายของคำว่า ทรงพระอักษร ตรงกับรูปใด จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่ การอ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือนั่นเองนะคะ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย ความหมายของคำว่า พระสวน ตรงกับรูปใด จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่
พระสวนลูก
หรือการหัวเราะนั่นเองนะคะ
พระสวนคือการหัวเราะนะคะ
เกมจบแล้วค่ะ ได้ 10 คะแนนเต็มกันไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจใต้คลิปได้นะคะ และในช่อง Sweet Pumpkin ยังมีเกมอีกเยอะเลย ไปทยอยเล่นกันได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน มาเล่นเกมด้วยกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เมื่อกี้เด็กๆเล่นเกมไปแล้วนะคะ คำราชาศัพท์หมวดกริยามีตั้งหลายข้อนะคะ คุณอ๋อมคิดว่าเด็กๆควรจำ นะคะ เพื่อใช้ในการทดสอบกลางภาคเรียนที่จะถึงนี้ในวันที่ 12 นะคะ 12 มกราคมถึง 14 มกราคม เราจะทำการทดสอบเก็บคะแนนกลางภาคเรียนที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆดูแล้วก็ตั้งใจดูนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาออนไซต์ที่โรงเรียนค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหาต่อจากค่ะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคำราชาศัพท์นะคะ
คำราชาศัพท์
ให้เด็กๆตั้งใจฟังค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับคำราชาศัพท์ครับคำราชาศัพท์คือคำเฉพาะใช้สำหรับทูลพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านาย ต่อมาหมายรวมถึงคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ข้าราชการและสุภาพชนด้วย ในที่นี้จะกล่าวถึงคำราชาศัพท์ที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ครับ เราลองดูตัวอย่างคำราชาศัพท์จากประโยคต่อไปนี้กันนะครับ เจ้าชายตรัสขอบใจที่พระฤาษีช่วยชีวิตไว้ น้องๆลองทายสิครับ ว่าคำราชาศัพท์ที่อยู่ในประโยคนี้คือคำว่าอะไร จากประโยค เจ้าชายตรัสขอบใจที่พระฤาษีช่วยชีวิตไว้ มีคำราชาศัพท์อยู่หนึ่งคำ นั่นคือคำว่า ตรัส ที่หมายถึง พูดครับ อีกประโยคนะครับ พระราชาประทับบนหลังช้าง เพื่อเสด็จทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของประชาชน ลองหาดูนะครับ ว่ามีคำราชาศัพท์ซ่อนอยู่กี่คำ ประโยคที่ว่า พระราชาประทับบนหลังช้าง เพื่อเสด็จทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของประชาชน มีคำราชาศัพท์อยู่3คำ คือคำว่า ประทับ หมายถึง นั่ง
นั่ง
เสด็จ หมายถึงไป
แปลว่าไปนะคะฟังนะจำไม่ได้นะลูก
และทอดพระเนตรหมายถึง มองหรือดู นอกจากคำในประโยคข้างต้นแล้ว ยังมีคำราชาศัพท์อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งแบ่งตามหมวดหมู่ได้เป็น หมวดร่างกาย
บุคลิกท่าทาง
หมวดเครือญาติ หมวดเครื่องใช้ และหมวดเครื่องประดับ เรามาเริ่มกันที่หมวดร่างกายกันก่อนนะครับ พระบาท หมายถึง เท้า พระนาภี หมายถึง สะดือ พระเนตร หมายถึง ตา พระนาสา หมายถึง จมูก พระเพลา หมายถึง ตัก ต่อมาเป็นหมวด
บุคลิกท่าทาง
พระราชทาน หมายถึง ให้ ทอดพระเนตร หมายถึง มอง กริ้ว หมายถึง โกรธ บรรทม หมายถึง นอน ประทับ หมายถึง นั่ง หมวดเครือญาติครับ พระอนุชา หมายถึง น้องชาย พระเชษฐา หมายถึง พี่ชาย พระชนก หมายถึง พ่อ พระราชมารดา หมายถึง แม่ พระอัยกา หมายถึง ปู่ ตา มาถึงหมวดเครื่องใช้กันบ้างนะครับ พระแท่น หมายถึง เตียง ฉลองพระหัตถ์ หมายถึง ช้อนส้อม ถุงพระบาท หมายถึง ถุงเท้า พระวิสูตร หมายถึง ม่าน มุ้ง พระมาลา หมายถึง หมวก และหมวดสุดท้ายคือ หมวดเครื่องประดับ ทองพระกร หมายถึง กำไลข้อมือ ทองพระบาท หมายถึง กำไลข้อเท้า พระกุณฑล หมายถึง ตุ้มหู พระธรรมรงค์ หมายถึง แหวน พระสังวาล หมายถึง สายสร้อย เล่นเกมสนุกๆกันแล้วเรามาทบทวนคำราชาศัพท์กันนะครับคำราชาศัพท์คือคำเฉพาะใช้สำหรับทูลพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายต่อมาหมายรวมถึงคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ข้าราชการและสุภาพชนด้วยต่อไปเรามาทบทวนคำราชาศัพท์ตามหมวดกันนะครับเริ่มจากหมวดร่างกาย ต่อไปเรามาทบทวนคำราชาศัพท์ตามหมวดกันนะครับ เริ่มจากหมวดร่างกาย พระบาทหมายถึงเท้า พระนาภีหมายถึงสะดือ พระเนตรหมายถึงตา พระนาสาหมายถึงจมูก พระเพลาหมายถึงตัก ต่อมาเป็นหมวด
บุคลิกท่าทาง
พระราชทานหมายถึงให้ ทอดพระเนตรหมายถึง
อันนี้หมวดกริยานะคะ
มอง กริ้วหมายถึงโกรธ
มีในข้อสอบนะลูกพระราชทานให้นะคะ
บรรทมหมายถึง นอน
ทอดพระเนตรมองกิ้วโกรธ
ประทับ หมายถึงนั่ง
จำไม่ได้นะคะ
หมวดเครือญาติครับ พระอนุชาหมายถึงน้องชาย พระเชษฐาหมายถึงพี่ชาย พระชนกหมายถึงพ่อ พระราชมารดาหมายถึงแม่ พระอัยกาหมายถึงปู่ ตา มาถึงหมวดเครื่องใช้กันบ้างนะครับ พระแท่นหมายถึงเตียง ฉลองพระหัตถ์หมายถึงช้อนส้อม ถุงพระบาทหมายถึงถุงเท้า พระวิสูตรหมายถึงม่าน มุ้ง พระมาลาหมายถึงหมวก และหมวดสุดท้ายคือ หมวดเครื่องประดับ ทองพระกรหมายถึงกำไลข้อมือ ทองพระบาทหมายถึงกำไลข้อเท้า พระกุณฑลหมายถึงตุ้มหู พระธรรมรงค์หมายถึงแหวน พระสังวาลหมายถึงสายสร้อย ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงนำคำราชาศัพท์ที่กำหนดให้เติมลงในช่องหมวดหมู่ของคำให้ถูกต้อง
หมวดการกระทำเขาเรียกว่าหมวดกริยานะคะ พระราชทานแปลว่าให้ พระเนตรแปลว่าหมวดอยู่หมวดร่างกาย พระบาทแปลว่าเท้า หมวดร่างกาย พระนาภีแปลว่าสะดืออยู่หมวดร่างกาย ทอดพระเนตรแปลว่ามองดูอยู่หมวดการกระทำหรือหมวดกริยานะคะ
เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ หมวดร่างกายประกอบด้วย พระบาท พระนาภี พระเนตร พระนาสา พระเพลา หมวดการกระทำประกอบด้วย พระราชทาน ทอดพระเนตร กริ้ว บรรทม ประทับ หมวดเครือญาติประกอบด้วย พระอนุชา พระเชษฐา พระชนก พระราชมารดา พระอัยกา หมวดของใช้ประกอบด้วย พระแท่น ฉลองพระหัตถ์ ถุงพระบาท พระวิสูตร พระมาลา หมวดเครื่องประดับประกอบด้วย ทองพระกร ทองพระบาท พระกุณฑล พระธรรมรงค์ พระสังวาล สนุกกันไหมครับน้องๆ ไว้คราวหน้าเรามาสนุกกับภาษาไทยกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นคำราชาศัพท์ซึ่งมีอยู่หลายหมวดนะคะ ต่อไปเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับคำราชาศัพท์หมวดกริยาโดยตรงเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูฟ้า Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำราชาศัพท์ หมวดคำกริยาค่ะ พระราชดำรัส อ่านว่า พระราชดำรัส หมายถึงคำพูด ตรัส อ่านว่า ตรัส หมายถึง พูดด้วย เสด็จพระราชดำเนิน อ่านว่า เสด็จพระราชดำเนิน หมายถึงเดินทางไปที่ไกลๆ เสด็จลง อ่านว่า สะเด็จลง หมายถึงเดินทางไปที่ใกล้ๆ ทรงพระราชนิพนธ์ อ่านว่า ทรงพระราชนิพนธ์ หมายถึงแต่งหนังสือ ทรงพระกาสะ อ่านว่า ทรงพระกาสะ หมายถึง ไอ ทรงพระสรวล อ่านว่า ทรงพระสรวล หมายถึง หัวเราะ ทรงพระปรมาภิไธย อ่านว่า ทรงพระปรมาภิไธย หมายถึง ลงลายมือชื่อ ทรงสัมผัสมือ อ่านว่า ทรงสัมผัสมือ หมายถึง จับมือ ทรงพระเกษมสำราญ อ่านว่า ทรงพระเกษมสำราญ หมายถึง สุขสบาย ทรงพระปินาสะ อ่านว่า ทรงพระปินาสะ หมายถึง จาม พระราชโองการ อ่านว่า พระราชโองการ หมายถึง คำสั่ง พระราโชวาท อ่านว่า พระราโชวาท หมายถึงคำสั่งสอน พระราชปฏิสันถาน อ่านว่า พระราชปฏิสันถาน หมายถึงทักทายปราศัย เสด็จประพาส อ่านว่า เสด็จประพาส หมายถึงไปเที่ยว มีพระราชประสงค์ อ่านว่า มีพระราชประสงค์ หมายถึงอยากได้ สรงพระพักตร์ อ่านว่า สรงพระพักตร์ หมายถึงล้างหน้า ชำระพระหัตถ์ อ่านว่า ชำระพระหัตถ์ หมายถึงล้างมือ พระราชปุจฉา อ่านว่า พระราชปุจฉา หมายถึงถาม ถวายบังคม อ่านว่า ถวายบังคม หมายถึงไหว้ พระบรมราชวินิจฉัย อ่านว่า พระบรมราชวินิจฉัย หมายถึงตัดสิน ทอดพระเนตร อ่านว่า ทอดพระเนตร หมายถึงดู พระราชทาน อ่านว่า พระราชทาน หมายถึงให้ พระราชหัตถเลขา อ่านว่า พระราชหัตถเลขา หมายถึงเขียนจดหมาย ทรงเครื่อง อ่านว่า ทรงเครื่อง หมายถึงแต่งตัว ประทับ อ่านว่า ประทับ หมายถึง นั่ง ทรงยืน อ่านว่า ทรงยืน หมายถึง ยืน บรรทม อ่านว่า บรรทม หมายถึง นอน ทรงพระอักษร อ่านว่า ทรงพระอักษร หมายถึง เรียน เขียน อ่าน โปรด อ่านว่า โปรด หมายถึง ชอบ ประชวร อ่านว่า ประชวร หมายถึง ป่วย เสวย อ่านว่า เสวย หมายถึง รับประทาน ทรงพระครรภ์ อ่านว่า ทรงพระครรภ์ หมายถึง มีครรภ์ หรือว่าตั้งท้องนั่นเองค่ะ ทรงน้ำ อ่านว่า ทรงน้ำ หมายถึง อาบน้ำ ทรงม้า อ่านว่า ทรงม้า หมายถึง ขี่ม้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ได้สาระความรู้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับคำราชาศัพท์หมวดกริยานะคะ ให้เด็กๆดูแล้วก็ทบทวนด้วยเพื่อจะใช้ในการทดสอบนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ